สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เรามาที่โรงแรม Diamond Beach ที่พักค้างแรมเมื่อคืนนี้นะครับ Diamond Beach เป็นโรงแรมที่อยู่ติดกับ หาดหาดทรายเลยนะครับ สามารถที่จะเดินลงไป เล่นน้ำเล่นน้ำเล่นทรายนะครับชม รับคลื่นลมนะครับ วันนี้กินข้าวแล้ว กินข้าว ก่อนที่กินข้าวกันหรือว่ากินของหวานก่อนขนมก่อน อ่ะของว่างก่อนเด
กินของว่างก่อนค่ะ
กินของว่างก่อนนะครับ ท่านผู้การครับ กินอย่างก่อนเขานอนเนี่ยเนาะ
เอาพอ ตัวนี้นะเขาเนี่ย จมจม
มันยังไงจกเด
เมียน
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับอันนี้ท่านกรรมการกินเขาเลยเด
ครับ
โอ้ข้าวโจ๊ก
มากินน้ำกันมากินน้ำกัน
กินน้ำกันเด้อพี่น้อง
นี่แหละกินแบบ ลูกทุ่งรถเขาอ่ะ
ลูกทุ่งเลยนะตามสบายๆเลยลูกทุ่งผสมฝรั่ง
ผมพูดหน่อยว่าไม่กินหลาย
ลูกทุ่งผสมฝรั่งนะครับ กรรมการของเรานะครับ
โฆษณาเขาไปตา
ก็
ช่องช่องช่องตาโฆษณาเขาไป
ก็มีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราไปดูว่า มีอะไร มีอะไรให้กินบ้างประธาน กินยังท่านประธานกินของกับยังนั่นน่ะข้าวโจ๊กเตะ
ข้าวโจ๊กจ้า
อร่อยนะอาเชิญเชิญแซ่บๆนะครับ นี่
โอ้ยมือกูบ่หนัก
โอ้เป็นตาแซ่บกันเนาะคุณพ่อ กินข้าวพร้อมเลยเตะ กินทั้งกาแฟ
แล้วเป็นตัว อะไรนะ
โบราณเตะ
ว่าอะไรก่อน
เอาเรามาดู เราดูว่าอาหารเช้าวันนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากสลัด นี่ สลัดมีครบนะครับ เครื่องสลัดเอาอะไรครับอะไร ตักเลยครับตักเลยอันนี้แตง เขาเรียกว่าแคนตาลูปป่ะ
แคนตาลูปครับ
แคนตาลูปนะครับ เราไปดูเราดู คือสวยหน่อยจานหน่อยแท้
ครับเนี่ย
ทำนั่นดิ เอาแต่แคนตาลูปอย่างเดียวดิ
ครับผม
นี่นะครับ นี่คือสลัดชุดสลัดนะครับมีพร้อมเลย เครื่องปรุง เครื่องปรุงก็พร้อม จากสลัดแล้วก็มีนี่นมสดขนมปัง ปลาท่องโก นี่เครื่องปรุง ปลาท่องโกนี่เครื่อง เครื่องปิ้งขนมปัง นี่กาแฟมีชานะครับ พร้อมน้ำส้มน้ำเปล่าน้ำแข็งมีพร้อมนะครับ อันนี้คือที่ โอ้เพิ่นเฮ็ดจังซี่เนาะไข่ เขาเขาเรียกว่าทำไข่ดาวนะครับ นี่ทำไข่ดาว สูตรทำไข่ดาวของโรงแรมนะครับ ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวโรงแรม ไดมอนด์บีช เกาะ เสม็ดนะครับ
จะจะจะได้กินถั่ว
เอาเลยครับเอาเลยครับหยิบมาเลย มีบริการไข่ เขาเรียกไข่อะไรครับ
ไข่ไข่อันนี้ไข่เกิ้ง
นี่ไข่ดาวนี่ไข่นั่นไข่อะไร
ไข่เกิ้ง ไม่ไข่เกิ้งโอ้อันนี้อันนี้ไข่ดาว
ฮะ ฮะ ไข่มูล โอ้ไข่มูลผสม ไข่มูลนี้ก็จะมีสูตรผสมอีกอย่าง ครบเครื่องนะครับนี่นี่นี่ดูเครื่องผสมไข่มูล แต่ไข่ดาวนี่ไม่มีเครื่องผสมอะไรพวกไข่ดาวอย่างเดียว นี่คือผสมไข่มูลเครื่องหอมนะครับ เครื่องหอมโอ้หอม หอมเลยนะครับ ดูดูดู นี่นะครับ ว่าโรงแรมแห่งนี้ก็โรงแรมที่อยู่ใกล้ทะเล ใกล้หาดทรายมากเลยนะครับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้แล้วก็มีนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ เดินทางมาพักอยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ นี่ดูสูตรการทำไข่มูลนะครับ ต้องมีเครื่องปรุงเครื่องผสมเครื่องหอมนะครับเครื่องหอม เครื่องหอมเครื่องเปรี้ยวก็คือ มะนาวนะมะนาวหั่น ชิ้นเล็กๆนี่นะครับใครอยากจะชิม ไข่มูลอร่อยอร่อยก็ต้องมาที่ ไดมอนด์บีช เกาะเสม็ด ระยองนะครับ แล้วมาดูข้าวกันนะครับ นี่มีข้าวต้มด้วยนะครับนี่หม้อข้าวต้ม โอ้โหข้าวต้มข้าวสวย อาหาร มีครบนะครับ ครับผม อ่ามีตักกินไปบ้างแล้วนะครับเยอะแล้วนี่นะครับ ทำทานข้าวกันวันเช้าวันนี้ทานข้าวที่นี่นะครับ เมื่อคืนนี้พักกัน ค้างแรมที่นี่ หลังจากที่ทานข้าวแล้วก็จะเดินทางต่อนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ